นี่ถ้าพูดถึงสุดยอดเคสกันกระแทกแบบชนิดที่ว่าแกร่งสุดขั้วชื่ออย่าง Rhinoshield ต้องติดมาอย่างแน่นอนครับ แบรนด์ที่ออกแบบเคสกันกระแทกหน้าตาเรียบๆสวยงาม บางแต่แกร่งระดับสุดยอด ชนิดที่ว่าตัดสินจากหน้าตาไม่ได้เลย Rhinoshield ตัวนี้เราเคยใช้งานมาตั้งแต่รุ่น iPhone หก หก เอส ทั้งในแบบ Bumper อย่าง Crash Guard และเคสสวมหลังอย่าง Playproof ซึ่งเราก็ test กันอย่างสมบุกสมบัน ซึ่งก็บอกได้เลยว่าแกร่งดังคำร่ำลือครับ คือถ้าจะให้แนะนำเคสกันกระแทก ยังไงก็ต้องแนะนำแบรนด์นี้เลย Evolutive เป็นแบรนด์ที่โด่งดังมาในต่างประเทศขึ้นชื่อในการทำเคสกันกระแทกและฟิล์มกันกระแทกคุณภาพ ที่โด่งดังไปทั่วโลกจากรุ่น Crash Guard เคส Bumper กันกระแทกที่แกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ การันตีทดสอบการตกมาที่ สิบเอ็ดจุดห้า ฟุต หรือ สามจุดห้า เมตร ซึ่งสื่อเมืองนอกเองก็ตื่นเต้นกันมากมาย โดยเหล่ารีวิวเวอร์ต่างก็พากันเอาเจ้าตัวเคสกันกระแทกของ Evolutive ไปรีวิว Drop Test แสดงความเถื่อนกันอย่างสนุกสนาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้จัดว่าเยี่ยมสมคำร่ำลือครับ ซึ่งนอกจากรีวิวของเมืองนอกแล้ว สี่สองห้า degree เองก็ได้จัดรีวิวกันกระแทกด้วยมือของพวกเราเองเมื่อสมัย iPhone หก เอส ทั้ง สาม เมตร และหล่นแทบทุกท่วงท่าเป็น สิบ สิบ ครั้ง เพราะวัสดุและเทคโนโลยีพิเศษจึงทำให้ Crash Guard และ Playproof เป็นเคสกันกระแทกระดับท็อปที่รอดจากการหล่น สามจุดห้า เมตรมาได้ โดยตัวเคสถือว่าบางและสวยหรูมาก ถือแล้วเหมือนเป็นเคสขนาดทั่วๆไป แต่แฝงด้วยความสามารถกันกระแทกที่เหนือชั้น ดังนั้น สี่สองห้า degree จึงต้องมาขอลอง Drop Test กับรุ่นของ iPhone เจ็ด เจ็ด Plus ให้เป็นที่ประจักษ์ถึงความแข็งแกร่งของเจ้า Rhinoshield Crash Guard และ Playproof ครับ ซึ่งเราจะทดสอบการกระแทกในชีวิตประจำวันเพื่อเห็นถึงความแกร่งและ Drop Test ที่ สามจุดห้า เมตรให้ดูว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งบอกเลยว่า สามจุดห้า เมตรนี้เป็นอะไรที่สูงเวอร์เกินการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ไม่มีความจำเป็นต้องไปเลียนแบบทดลองเองนะครับ ที่เราทดสอบนี้เป็นการโชว์ความแข็งแกร่งให้ดูเท่านั้น Drop Test ในชีวิตประจำวัน สี่ สไตล์ ตกแบบทั่วไป ตกในห้องน้ำ ตกตอนแว้น ตกบนรถ และสุดยอดการ Drop Test ที่ความสูง สามจุดห้า เมตร ความลับของสุดยอดความสามารถการกระแทกของ Rhinoshield นั้นมาจากวัสดุพิเศษที่เขาเลือกมาใช้ทำในเคสทั้ง สอง ตัวที่ไม่เหมือนใครครับ นั่นคือ Custom Formulated Polymer วัสดุชนิดพิเศษที่ Rhinoshield คิดค้นเอง ยืดหยุ่นสูงและซึมซับแรงกระแทกได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการออกแบบเป็น Honeycomb ด้านในที่ช่วยรับแรงกระแทกเหมือนเป็นแอร์แบ็กอีกด้วย สำหรับเคสรุ่น Crash Guard จะเป็นขอบ Bumper อย่างเดียว ความหนาของวัสดุอยู่ที่ สองมิลลิเมตรซึ่งปิดขอบรอบด้าน และเวลาวางคว่ำหรือวางหงาย หน้าจอ iPhone ก็จะไม่แตะขอบโต๊ะ และป้องกันเลนส์กล้องได้เป็นอย่างดีครับ เวลาถือจับหนึบพอดีมือและปุ่มปรับเสียงทำได้สะดวก ส่วน Playproof จะเป็นเคสที่คล้ายกัน ต่างกันแค่เป็นเคสสวมปิดด้านหลัง ขอบจะหนา สองมิลลิเมตรเท่ากัน และป้องกันหน้าจอเวลาวางคว่ำและเลนส์กล้องเวลาหงายได้เช่นกันครับ ดังนั้นเจ้า Rhinoshield ทั้ง Crash Guard และ Playproof ต่างก็เป็นเคสที่ยอมรับกันไปทั่วโลกถึงความแข็งแกร่งกันกระแทกของมันในดีไซน์ที่เรียบง่ายสวยหรูและขนาดไม่หนาเลยเมื่อเทียบกับความสามารถในการกันกระแทกถึงระดับ สามจุดห้า เมตร ในบรรดาเคสกันกระแทกที่เราเห็นมาทั้งหมด เราต้องยอมรับเลยว่า Rhinoshield ตัวนี้เป็นสไตล์ที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันที่สุดแล้วด้วยขนาดที่พอดีมือ สวยเรียบหรู แต่แกร่งระดับโลก ซึ่งถ้าให้เราแนะนำเคสกันกระแทกในใจ ก็ขอยกให้ Rhinoshield เป็นหนึ่งในสุดยอดของเคสกันกระแทกสำหรับ iPhone เจ็ด เจ็ด Plus ครับ รีวิวนี้จะทำโดย สี่ สอง ห้า degree ดอท คอม ใครที่สนใจสั่งซื้อเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ สอง ห้า degree ดอท คอม